สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูวิธีการแพ็คนะคะที่เป็นแพ็คแบบตะกร้า เพราะว่าครั้งที่แล้วเราแพ็คแบบกล่องไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแพ็คแบบตะกร้ากันนะคะเพื่อนๆ ได้ยินชัดไหมเอ่ย ไม่แน่ใจเลย มาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆก่อน อันดับแรกนะคะ เราจะต้อง ปิดหน้าดินก่อนนะคะ อย่างที่บอกอย่าให้ ดินมันเปียกนะคะ เพื่อนๆต้องให้เขาแห้งหน่อยสักนิดนึงเนาะ เพื่อเวลาเราจะแพ็คไปไหนเนี่ย จะไม่แฉะ แต่ถ้าเป็นตะกร้าก็อาจจะได้อยู่ เนื่องจากว่ามันมีรูนะคะ มันมีระบายอากาศก็น่าจะไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเป็นกล่องเนี่ย ต้องให้ดินแห้งหน่อยนะคะ
แต่ถ้าเปียกเนี่ย
ดังๆหน่อยค่ะ
นะครับ มันก็เพิ่มน้ำหนักให้พัสดุที่จะจัดส่งด้วยครับ ก็ มันก็ใช้เงินมากขึ้น ถ้าต้องส่
<laughs> มันไม่ได้เปียกขนาดนั้น
งสัก10 อันเนี่ย
โอเคต่อนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ต้องปิดหน้าดินให้ได้แน่นนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดเลย เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่ปิดหน้าดินแล้วอ่ะ ดินมันก็จะ ออกมาทั้งหมดเลย ออกมาหมดเลย แล้วแถมรากต้นไม้ออกมาอีก อันนั้นก็คือจบข่าวเลย ค่ะ
และการที่ดินเปียกเนี่ยมันทำให้โอกาสที่ต่อให้ปิดหน้าดินแล้วเนี่ย มันจะหลุดออกมาก็ง่าย
ใช่ใช่
เพราะว่า
อันนี้ก็จริง
น้ำมันจะซึมมาตามกระดาษนะฮะแล้วก็ซึมออกมาตามเทป
สกอตเทปใช่ใช่
แล้วมันก็จะ น้ำอะนะ กับกาว แล้วมันก็
ไม่อยู่ใช่ใช่อ่ะ
หลุดออกเลย
อันนี้ก็จริง
ถ้า โดนเขย่าสักหน่อย ตัวดินมันน้ำหนักมันเยอะมันก็จะดันสกอตเทปหลุดได้ง่ายๆเลยครับ
อีกอย่างค่ะ อีกอย่าง ถ้า วัสดุปลูกอะค่ะ มันเปียกอะค่ะ แล้วเราจะต้องเหมือนเขามาอบมาค่ะ เดี๋ยวเราเอาให้ดูนะ พูแอปเปิลคือของเราคือเน่าเน่าทิ้งเลย พี่อย่าเพิ่งทำนะ ทำก่อน โชว์พูแอปเปิลก่อน อ้าว โอ้ยขอโทษค่ะ มันร่วง <laughs> sorry หูจะแตกไหม เนี่ยค่ะ พูแอปเปิลที่แบบเพิ่งได้มานะคะ คือเขาเน่าเลยนะคะ ตอนนี้กำลังกู้ชีพอยู่แบบสุดความสามารถนะคะ เพราะว่าหนึ่งอ่ะ วัสดุปลูกของเขาอ่ะแฉะ วัสดุปลูกที่มาคือแฉะเลย แล้วก็กระถางใหญ่มากนะคะ มันทำให้ เขาอบมาค่ะ ค่อนข้างจะเยอะ แล้วมันชื้นเยอะมากอ่ะ ตอนนี้คือ พูแอปเปิลของเรา เสียหายไปเยอะมาก แทบจะไม่เหลือเลย พยายามกู้ชีพมาตั้งแต่วันที่ได้รับนะคะ จนถึงวันนี้ ก็ตอนนี้อาการทรงๆ ยังไม่ออกจาก โรงพยาบาลได้นะคะ ถ้าพูดถึง ถ้าเปรียบเทียบกับคนก็คือ เขายังไม่สบายค่ะ ยังไม่โอเค แต่เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะกู้ชีพได้แค่ไหน อ่ะต่อค่ะ พอเราปิดหน้าดินเรียบร้อยแล้วทำไงต่อคะ
ก็เตรียมตัวสำหรับการรัดกระถางเข้ากับตะกร้า
โดยใช้ซิปไทนะคะ หรือว่าจะเป็นเชือกหรืออะไรก็ได้ ซิปไทก็เอาใส่ตรงรูตรงนี้นะคะ ใส่เข้าไปในรู มันจะมีรูตรงใต้กระถางใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็เนี่ยค่ะ สอดเข้าไป กี่ด้านดีคะ
สำหรับไซส์นี้เนี่ยนะครับ
ไซส์ 4นิ้ว
2 อัน
ไซส์4นิ้วใส่แค่2 อันก็พอ
2 เส้นก็ได้ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักด้วยครับ ถ้าต่อให้มันเป็นกระถางสัก 8 นิ้ว แต่มัน
เบา
เบามาก
ไปใส่2ก็ได้
ก็ใส่ 2-3 ก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้อง 4-5
อันนี้จะเป็นคลิปที่เป็นไลฟ์ที่เพื่อนๆที่เริ่มขายต้นไม้นะคะ เนื่องจากที่เรามีต้นไม้มาเยอะ แล้วก็เริ่มขยายได้แล้ว มันก็จะต้องมาถึงการขายแล้วเนาะ นี่คือวิธีแพ็คนะคะ เลือกเอาตามสะดวกว่าจะแพ็คแบบกล่องยังไง จะแพ็คแบบตะกร้ายังไง เขาน่าจะแพ็คแบบกระถางด้วยนะ เดี๋ยวจะพาทำ
อันนี้นะครับ ต้นนี้ไม่ได้ใหญ่ จริงๆ ถ้าเห็นว่าถ้าเราใส่ไปอย่างเงี้ยเลย ยังไงมันก็ไม่มีทางโดนอะไรอยู่แล้ว
แต่เพื่อความเซฟ คือความปลอดภัยที่สุด
เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจได้เลยนะครับ
นะคะ
คือความสามารถของพี่ๆขนส่งครับ
พอเสร็จแล้วพอเรา ทำหน้าดินเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องใช้กระดาษมาห่อหุ้มเขานะคะ เราไม่ใช้แบบนี้นะ ไม่เอากระดาษแบบบางๆ แบบหนังสือพิมพ์หรือกระดาษบางๆนะคะ เพราะว่า มันบางเกินไปค่ะ มันเหมือนโปรเทคได้ไม่ค่อยดี จะส่งทั้งทีต้องส่งให้ดีไปเลยนะคะ เราจะ ไม่จะได้ไม่ต้องเคลม แล้วก็คนรับก็จะได้แฮปปี้นะคะ ก็คือ win-win ทั้งคู่ เราก็ต้องทำให้ดีไปทีเดียวเลยนะคะ เพราะถ้าเราแพ็คดีแล้ว ลูกค้าก็จะกลับมาสั่งเราอีกนะคะ เพื่อนๆ นอกจากต้นไม้ดี ราคาดี แพ็คดี นี่ก็คือแบบ สามสิ่งง่ายๆเลย ถ้าทำดีแล้วยังไงมันก็ออกมาดีนะคะ เนี่ย เราก็ใช้กระดาษแข็งนะคะ คือกระดาษ reuse ของเราแหละ กล่องนะคะ มา ห่อเขานะคะ เพื่อปกป้องไอ้ใบของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องต้นไม้ต่อ ทุกคน ตอนนี้นะคะ ภูบราซิลนะคะ ดังมากเลยนะคะ <laughs> เราก็แอบมีมานะคะ อันนี้นะคะ ซื้อมา600บาทเพื่อนๆ กระถาง3นิ้ว 600บาทนะคะ คือในรูปตอนแรกคือแบบนึกว่ามันใหญ่มาก <laughs> พอมาถึง3นิ้ว แต่ก็โอเค ลายก็ดี โอเคต่อนะคะ พอเรา ม้วน เรียกนะ ม้วน เกล็ดไอ้ ใบเรียบร้อยแล้วก็ใช้ เทปนะคะติดให้แน่นนะคะเอาเป็นว่าให้รู้สึกว่ามันไม่หมุนออกไปไหนเนอะ นี่ เพื่อนๆเราอยากอวดค่ะ เพื่อนๆจำพวกออมชมพูออมญี่ปุ่นนะคะกับออมนาคได้ไหมคะที่เราบอกว่าเรากำลังกู้ชีพกับ เม็ด popper เพื่อนๆเขาสดชื่นเด้งขึ้นมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้น ที่เราบอกว่าอย่าเพิ่งทำตามเราเดี๋ยวเราขอทดลองก่อนนะคะใช้ได้นะคะ ใช้เม็ด popper นะคะปลูกต้นไม้ที่เหมือนกับ ไม่ค่อยมีรากก็ได้นะคะนี่ค่ะ เห็นผลแล้วนะนี่เดี๋ยววันนี้จะทำคลิปให้ดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะ อัปเดตต้นไม้ ต่อค่ะ แพ็คให้แน่นหนานะคะใช้สกอตเทปปิดใบให้เรียบร้อยเลยนะคะกับกระดาษ ต้องแน่นนะคะทุกคนต้องพยายามทำให้ดีที่สุดนะสู้ๆสามารถทักถาม คนแพ็คประจำ <laughs> Sky Plant ได้นะคะแชทเข้ามาในไลน์ถามเขาได้เลยนะคะว่าทำยังไงถ้าใครไม่เข้าใจนะคะ หรืออยากมีปรึกษาอะไรทักแชทได้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วก็เอาซิปไทนะคะต้องสอดเข้ามาในรูใต้กระถางใต้ตะกร้าของเราด้วยนะคะอันนี้อาจจะต้องใช้เวลานานสักหน่อย นะคะขอดูข้างบนได้ไหม
ข้างบนเห็น
เนี่ย โอเคเนี่ยต้องเอาซิปไทนะคะใส่ให้มันทะลุลอดกระถางไปนะคะ เพื่อรัดระหว่างตัวกระถางที่เป็นซิงโกเนียมเมื่อกี้กับตะกร้านะคะของเรา นี่ แบบนี้อาจจะต้อง ใช้2คนหน่อยนะคะช่วยกันถ้าเรายังไม่โปรนะ แต่นี้เราไม่ได้ช่วยนะคะเขาทำเอง เราไม่ค่อยรู้เรื่อง นี่ ก็ต้องจัดทรงให้อยู่นะคะ ไว้ตรงกลางนะคะเพื่อนๆพยายามให้มันอยู่ตรงกลางนะคะของตะกร้าที่เราใส่นะคะ แล้วก็นี่ เสร็จแล้วก็ใช้ ทำอะไรต่อคะ
อาจ <laughs> หากรรไกรมาตัด
กรรไกรอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอากรรไกรตัดก่อน ค่ะเอากรรไกรตัดซิปไทนะคะ นี่ ไหนลองคว่ำให้ดูก่อนว่ามันจะหลุดไหม นี่นะคะเพื่อนๆ คว่ำยังไงใส่ยังไงก็ไม่หลุดนะคะ เพราะหนึ่งเราปิดหน้าดินแล้วทีนี้ถ้าเรารู้สึกว่าเขายังโยกเยกใช่ไหมคะ เราก็จะต้องนี่เอาของนะคะ ใส่เข้าไปตรง ด้านล่างอย่างนี้ เพื่อให้เขาแน่นขึ้น และอย่าลืม เอาสกอตเทปนะคะ ติดไว้ด้วยเพื่อไม่ให้เขาหล่นขึ้นมาข้างบน ก็จะทำความเสียหายกับใบของเราได้
ประมาณอะไรเงี้ย ถ้าใส่ไว้เฉย
มันก็จะร่วงถูกไหมคะ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าขนส่งจะถือของเราดีแค่ไหน แต่ที่เราทำได้คือเราต้องโปรเทคต้นไม้ของเราให้ดีที่สุดนะคะเพื่อนๆ
ๆให้จินตนาการถึงสถานการณ์ที่แย่ที่สุดครับ
นั่นแหละค่ะ พอเสร็จแล้วก็อย่าลืมเอาอีกไหมคะ เอาโฟมอีกไหม
พอแล้วครับ
โอเค แล้วก็เอาสกอตเทปนะคะ
แค่นี้
ติดระหว่างตัวที่เรายัดเข้าไปเมื่อกี้นะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อกันไม่ให้เขาหลุดออกมา ถ้า พี่ๆขนส่งเขาบังเอิญคว่ำกระถางเราหรืออะไรยังไง ต้นไม้เราก็ยังอยู่ค่ะ ที่ส่งมาล่าสุด โอ้ย ที่เราส่งไทยคอนไปอะไรยังไง คือแบบทุกอย่างปลอดภัยมากนะคะ ส่งตะกร้าปลอดภัยดีนะคะ ที่เราแพ็คไปวันนั้นที่เราส่งเราทำคลิปดูดูนะลองเขย่า เห็นไหมคะ ดีขึ้น
ยังจะหลุดอยู่
แต่ถ้ายังจะหลุดก็ต้องปิดอีกถูกไหมคะ จนกว่าเขาจะแน่น นะคะเพื่อนๆ ระหว่างทางนะคะ มาอวดก่อน <laughs> นี่คือซิงโกเนียมนะคะ สตรอเบอรี่ไอซ์นะคะ มาจากท่อนเดียวแค่นี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยเนี่ย ตอนแรกมาแค่นี้เองนะคะ เนี่ยอยู่แค่นี้ แล้วตอนนี้น้องก็ ออกใบมา โหยลุ้นมากตอนที่เขาแบบค่อยๆกลางใบนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราเอาท่อนไม้อะไรเนี่ย เอามาปัก อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ว่าเราเอาอะไรก็ไม่รู้ว่ามาปัก เต็มบ้านเลยนะคะ ไม่เคยรู้ว่าเราใช้อะไร มันคือต้นอะไรบ้าง ก็อย่างที่บอกใครแบบซื้อต้นไม้เราบางทีอ่ะ อาจจะมีท่อนอะไรปักลงไปบ้างอ่ะ ก็คืออาจจะเป็นต้นซิงโกเนียมสักต้นนะคะ คือตอนเนี้ยน้องก็กำลังจะคลี่ใบใหม่มาด้วยนะคะ โอ้ยตื่นเต้นมาก สุดรักเลย
ถ้าใครโชคดีนี่เผลอๆได้ไม้แรไม้อะไรไปหรือเปล่า
<laughs> เขาไม่รู้ เห็นไหมคะ อยู่แล้ว อันนี้แน่นหนาแล้วนะคะ ต่อไป
แต่ถ้า เพื่อความแน่ใจนะถ้าสมมุติว่าคิดว่าส่งไกลหรือไม่แน่ใจไหม มีราคาสูงขึ้น ยัดไปให้เต็มสูงเท่าที่จะ
โปรเทคทั้งหมด
เกือบเต็มตะกร้าได้ก็ยิ่งดีครับ
โอเค
ยิ่งแน่น
ก็ยิ่งดี
ยิ่งดีเพราะว่า ข้อหนึ่งเราไม่ได้ปิด ตรงนี้และตัวตะกร้าเราก็ไม่ได้ปิดเทป
แล้วทำไมเราไม่ปิดข้างบนด้วยอะคะ
เราต้องการความระบายครับคือตอนนี้ร้อน
อ๋อ โอเค
บ้านเราร้อนใช่ไหมล่ะเราก็แล้วอีกอย่าง ตัวกระดาษเนี่ยครับสูงขึ้นมาจากตัวใบแล้ว
ค่อนข้างเยอะแล้ว
ต่อให้มันอะไรจะมากดมันก็จะเป็นอย่างนี้
โอเค อ่ะเพื่อนๆต้องแบบไปปรับใช้เนอะดูต้นไม้ตัวเองแล้วก็ปรับใช้หรือจะปิดก็ได้ใช่ไหม
หรือ จะปิดก็ได้ไม่มีปัญหาเลยครับ
ค่ะ ปิดแล้วก็เจาะรูเอาก็ได้
แต่ของเราคือตัวตะกร้ากับตัวเนี้ย
มันสูงมากๆแล้ว
มันสูงห่างกันแล้วเราก็เลยต้องการความโฟลว์
โอเค
เนื่องด้วยว่าเป็นซิงโกเนียม
เพื่อนๆ ตะกร้านะคะ เดี๋ยวเราบอกก่อนในตะกร้าค่ะ เพื่อนๆสามารถเอาต่อกัน 2-3 ชั้นได้นะคะ แล้วตัดก้นเอาเนาะ แล้วก็เทิร์นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะเอามาให้ดูนะ
เดี๋ยวไปเอาตัวอย่าง
เพราะว่าบางคนจะมีปัญหาว่าต้นไม้แบบสูงมากจะส่งตะกร้ายังไง ถ้าลูกค้าบอกให้ส่งตะกร้านะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะว่า เพื่อนๆสามารถส่งได้ คือเอาตะกร้าซ้อนกัน แล้วก็ตัดก้นเขา แล้วก็ซ้อนกันไปอีก ทำแบบนั้นได้นะคะ ส่วนแบบนี้นะคะ จะเอาตะกร้าที่เป็น เหมือนเป็นตะกร้าเล็กๆอ่ะ ที่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบนี้ เหมือน คล้ายๆตะกร้าทรงขนมจีนนะคะ ที่มันเป็นโค้งๆอ่ะ เล็กๆก็ได้มาคุม หรือว่าจะเป็นแค่กระดาษลังปิดอย่างนี้ก็ได้
ถ้าต้องการความแข็งแรงสุดๆหาตะกร้าขนมจีนมาปิดข้างบน แต่ก็เราก็คือเราต้องไปเตรียมหาตะกร้า
ที่มันไซส์พอดีด้วยนะคะ
ที่ไซส์พอดีกัน
เดี๋ยวจะบอกเรื่องที่เอาตะกร้าซ้อนกันนะ
อันนี้
เดี๋ยวโชว์ก่อน
เอามาให้ดูเฉยๆนะครับก็สมมุติว่า เนี่ยเราสมมุติว่าตะกร้าเท่ากันนะเราก็แค่ ตัดก้นตรงเนี้ยออก แล้วก็สวมไปสมมุติว่ามันเท่ากันเนาะก็สวมไปอย่างนี้
ยูควรทำให้เห็นเลย
อ๋อมีสามอันพอดี
มา สมมุติว่าต้นไม้สูงนะคะ เพื่อนๆจะทำยังไง ครอบก่อน
ก็คือครอบชั้นแรกไม่ได้
แล้วก็ตัดก้นตรงนี้ก่อน
ตัดก้นตรงนี้
เพื่อเอาอันนั้น
แล้วก็ใส่
ซ้อนเข้าไปอีก
ฝั่งนี้
คว้ามาใส่ฝั่งนี้นะคะ ก็ซ้อนขึ้นไปอีก มันก็จะสูงขึ้น เห็นไหมคะ เราสามารถที่จะตัดออกเพื่อให้เขาสูงขึ้นได้ไปเรื่อยๆนะคะ
แล้วข้างบนนี้ก็ปิดด้วยกระดาษ
ใช่
ลังเหมือนเดิม
นั่นคือการ
หรือตะกร้า
ใช่
อย่างอื่น
นะคะ นี่คือการที่ส่งตะกร้าแบบถ้าต้นไม้มันสูงมากๆ เราจะทำยังไง เราสามารถต่อตะกร้าได้ อ๋อ แล้วเวลาตัดตะกร้าแล้วนะคะ เอาซิปไทนะคะ ร้อยให้เข้าด้วยกันนะคะ ร้อยพวกตะกร้าเข้าด้วยกันนะคะ แล้วเขาก็จะแน่นขึ้น แน่นนะคะ แน่นหนา ต่อเลย พอเราทำแบบนี้เสร็จแล้วไงต่อคะ ปิดฝา
ปิด อ๋ออีกหนึ่งเรื่องเรื่องซ้อนตะกร้า
อ๋อ เรื่องซองตะกร้า
คือ ถ้าสมมุติว่าเราตัดนี่คือขอบตะกร้าเนาะ ถ้าเราตัดแค่ตรงก้นตรงเนี้ยความแข็งแรงของตะกร้าจะยังอยู่ทรงอยู่แต่ถ้าสมมติเราตัดอย่างนี้
ตัดขึ้นมาเหนือหน่อย ที่ไม่ใช่กัดก้น
ตัดเหนือขอบตะกร้ามันจะบี้ได้ง่าย ก็คือ
ให้ทำยังไงคะ
ถ้าทางที่ดีถ้าตัดได้
ตัดแค่ก้นข้างล่าง
ตัดแค่ก้นข้างล่างดีกว่าเพื่อแบบว่า
อ๋อ เพื่อยังคงความแข็งแรงอยู่
ใช่ก็คือ ตัดแค่
โอเค
ขอบก้นตรงนี้
โอเค
แล้วก็ต่อกันอย่างนี้
เพราะว่าเขายังเหลือขอบตรงนี้มันก็ยังมีความแข็งแรงถูกไหม
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะแค่ยึดซิปไท
อ๋อ
4 5 6 จุดอยู่ได้ง่ายๆมันจะความแข็งแรงในการรับแรงด้านข้างเนี่ยฮะจะยังคงอยู่
โอเค ก็ยังอยู่ อ๋อ โอเค อันนี้ไม่รู้นะคะ สามีบอกมา <laughs> อ่ะค่ะ ต่อ นี่ก็ ใส่ เขาเรียกว่าไงนะ ปิดฝาด้านบนนะคะ ปิดฝาตะกร้าข้างบน ในระหว่างที่เรารอนะคะ เพื่อนๆ ตัวเนี้ยของเราก็รอดนะคะ Red Yami นะหรือว่า Red Yami อะเรียกว่ายังไงอะ ตัวเนี้ยค่ะที่เราบอกว่าน้องนางแบบเหมือนจะสิ้นชีพนะคะ ตอนนี้น้องนางก็แฮปปี้ขึ้นนะคะ ไม่แบบใบตกแล้ว แล้วก็สดชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็คลี่ใบใหม่มาแล้วค่ะ เม็ด popper ช่วยชีวิตได้นะคะเพื่อนๆ เม็ด popper เนี่ย ใช้ได้นะคะ นี่เราลองแล้วใช้ได้ค่ะ ไม่ได้อบใดๆทั้งสิ้นด้วยนะคะ แต่อ้อ trick ไม่ใช่ trick สิ เพื่อนๆต้องให้รากของเขานะคะ ให้เหมือน จะต้องสัมผัสน้ำด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่า เราบอกว่าให้ไว้ใน popper ก็คือไว้ใน popper อย่างเดียวต้องดูรากด้วยนะคะ สังเกตรากด้วยว่ารากของเขาอะแตะน้ำไหมนะคะ อีกอย่างเม็ด popper เขาจะค่อนข้างระเหยเร็วเนาะ อันนี้ใช่ปะ
น้ำระเหยเร็ว
น้ำระเหยเร็ว เพื่อนๆต้องคอยสังเกตน้ำด้วยนะ แล้วอย่าลืมเปลี่ยนน้ำด้วยนะคะ ที่บอกก็คือ นี่ยกอย่างนี้ขึ้น อย่างนี้จะง่ายแล้วก็เปลี่ยนน้ำตรงข้างล่างนี้นะคะ โอเค เจาะก้นกระถางนะ เจาะก้นกระถางที่ใส่ popper นะ มันจะง่ายเวลาเราจะเปลี่ยนน้ำนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆจะ สามารถไปแพ็ค ต้นไม้ของเพื่อนๆได้นะคะ บางคนเริ่มหัดขายยังไม่ค่อยมั่นใจในการแพ็คของนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะทำการแพ็คมาเรื่อยๆนะคะ แนะนำเพื่อนๆเรื่อยๆ ถ้าคิดไม่ออกหรืออะไร หรือแบบว่ายังไม่รู้ว่า ทำถูกแล้วหรือเปล่าเงี้ย แอดไลน์มาถามได้นะคะ จะประเมินให้ว่ามันโอเคไหมนะคะ ก็ไม่ได้แพ็คแบบว่าเก่งอะไรนะคะ แต่ ก็แพ็คมาค่อนข้างเยอะเนาะ เลยแบบอะไรที่ ดีอะไรก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ จะได้ไม่เกิดความเสียหายเนาะ
ก็ ส่วนมากถ้าเกิดความเสียหายนี่ก็ น่าจะเป็นจากสภาพอากาศที่คาดไม่ได้
ใช่ใช่สภาพอากาศอย่างเช่นหน้าร้อนร้อนมากๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยต้นไม้ค่อนข้างจะเสียหายเยอะ ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าถ้าเป็นหน้าร้อนหรือช่วงร้อนมากๆเราจะไม่ค่อยขายไม้ เพราะหนึ่งเราก็ไม่อยากให้ต้นไม้เราตาย แล้วก็ไม่อยากให้ลูกค้าที่ได้รับของไปแล้วรู้สึกแบบเสียใจเนาะ คนหลายๆคนอ่ะ เราว่าเขาอยากได้ไม้มากกว่าการได้เคลมเงินนะคะ เขาต้องการไม้อ่ะ อย่างเราเราก็ต้องการไม้ เราไม่ต้องการให้ เจ้าของไม้เขาแบบมาเคลมให้เราเคลมเงินคืนอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องการไม้อยากเลี้ยงไม้เนอะ แล้วไม้อ่ะ ถ้าต้นนี้เราชอบแล้วอ่ะ แล้วเขาพังไปเสียหายไปอ่ะ มันก็เอาต้นอื่นมาทดแทนไม่ได้อ่ะ ความสวยที่หรือว่าเราเลือกแล้วเนาะ เราก็ไม่อยากได้ต้นอื่นทดแทน อ่ะบ่นอีกแล้ว <laughs> บ่นไปทั่วอีกแล้วอ่ะ อันนี้เอาใบบุญ อ่ะเพื่อนๆ ใบบุญ นี่นะคะ ใบบุญหนึ่งข้อแบบนี้ก็เกิดนะ เห็นไหม นี่ เห็นปะคะ เนี่ยก็เกิดนะคะ ซิงโกเนียมอ่ะสุดยอดเลยนะเพื่อนๆ ท่อนนิดเดียวเขาก็เกิดได้ เนี่ยก็เลยแนะนำสำหรับมือใหม่เลย หัดเลี้ยงซิง ให้เริ่มเลี้ยงซิงโกเนียมเลย แต่อย่าคิดว่าเขาแบบตายแล้วก็ทิ้งเขาหมดเลยนะคะ เขาเหลือแค่ข้อเดียวเขาก็เกิดได้นะ เราจะพยายามบอกเลยว่าอย่าเพิ่ง ทิ้งเขา ถ้าเป็นซิงโกเนียมข้อเดียวก็เกิดได้ ซึ่งเกิดได้จริงๆ เราเคยลงคลิปเมื่อวานมั้งที่แค่ 30 กว่าวิอ่ะ อันนั้นคือท่อนของพวกพิงเฟกนะคะ ก็เกิดขึ้นมาเต็มเลยตอนนี้นะคะ พอแบบ เขาแบบเอาพลังงานจากข้อเขามาเรียบร้อยแล้วจนแตกใบแล้วเนี่ย เดี๋ยวต่อไปก็จะเจริญเติบโตแล้วนะคะ โอเค พอเรามัดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทำมัดเชือกนะคะ กับกระถางนะคะ นี่ก็จะได้เป็นหูหิ้วนะคะ พี่ๆไปรษณีย์หรือพี่ๆขนส่งต่างๆนะคะ เขาก็จะได้หิ้วอย่างดี ดูสิคะ นี่ก็ไม่เป็นไรนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่เข้ามาดูกัน หวังว่า ไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ